เคนะผมลบปะแล้ววันนี้ผมมาอยู่กับ เชิญมาเป็นเฮียเลยเนี่ยเกม PB ได้เลยนะ เป็นเกมในตำนานเลยนะบอกว่า เกมโอ้เชิญมาเป็นเฮียเกมในตำนานเลยนะผมว่าอันนี้ที่กูหัวเกรียนเล่นร้านเกมอยู่เลยนะแน่นอนกูจะมาทำการเพิ่มกระแสให้กับมันเว้ยมึงคอยดูเฮียกูจะมา run วงการครับ PB ครั้งพอแป้งพอแรงพอแรงพี่แป้งสบิงต้องเล่นให้ได้บอกเลยอาศัตรู นี่ไงหอสมุดของลูกผู้ชายอ่ะเข้าใจปะโอเค let's go รอยิงเลยเย็ดมากเอาเย้ยทีนี้เซตหยอกกูแล้วไม่ได้หนึ่งกูเซตหยอกกลับไอ้เหี้ยออกมาแล้ว เอา เฮ้ยไม่ตายได้ไงอ่ะเมื่อกี้กูยิงหัวไปเลยด้วย เหี้ยนี่เปล่าเฮ้ยเอาแล้วมันยิงเพื่อนกูกูรับไม่ได้ นี่โดนกูไป นี่ double kill ไอ้เหี้ยระเบิด เฮ้ยกูเดี๋ยวกูเล่นบ้างสัตว์ระเบิดเหรอมึงอ่ะไอ้เหี้ยไฟไปโดนโอ้เหี้ยแม่งอยู่ตรงนี้ นี่ไงโดนกู triple kill โอ้โหเหี้ยแม่งไอสัตว์ขี่เฮลิคอปเตอร์มายิงกูเหี้ยเพิ่มลงมาลงมาลงมา แตกไอ้โง่ไอ้โง่ ตาม กูสุดบอแค่นั้นไปไหนแล้ว ระเบิดกูว่า ระเบิด ได้สักทีเหี้ย นี่แบบ นี่มาเล่นอย่างนี้เลยกูอะบอกเลยกูสุดบอเหี้ย เจอกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราวินเฮ้ยเนี่ยมีกูอยู่เนี่ยกูฆ่าไปกี่ตัววะนี่ที่ปูมา โคตรเท่อะไอ้สัสเอ้ยเดี๋ยวกูปิดสกอร์พวกนั้นไปเลยไม่ต้องมีหรอกไอ้แค่ มันเป็นสกอร์กูเท่านั้น กูเปียบอลแค่นั้นแหละจบคลิปอี